เก็บมะม่วงก่อน เอาไปยำดูสักลูกว่า รสชาติจะเป็นยังไง เก็บแล้วค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง เก็บหนึ่งลูก วันนี้ยี่สิบเก้าคุณแม่จะลองไปยำ ทาน แล้วเนี่ยโอ้ ถ่ายรูปกับมะม่วง แฝดสองคู่นี่ค่ะ มะม่วงแฝดสองคู่อะลูก งามจังเลย แฝดสองคู่ ห้อยต้นเตนต้นเตนอยู่นะ อืม ดีใจจังคุณแม่ปลูกผลไม้ทิพย์ออกดอกออกผลแล้ว ออกดอกออกผลแล้วค่ะ มีแต่ลูกงามๆเลย มีแต่ลูกงามๆ นี่ก็น้ำดอกไม้ โอ้ยนี่ยิ่งหน่วยงามเลย ดู อันนี้น้ำดอกไม้ค่ะลูก งามไหมคะ น้ำดอกไม้เช้านี้ยี่สิบเก้ามันยังไม่แก่พอ จะไปบ่มก็คงยังไม่สุก ต้องรออีกสักเป็นเดือน ดู งามไหมคะ งามไหมคะ ไม่ได้เอากิ่งไม้มายันไว้นะมันลากดิน เดี๋ยวจะไปเอากิ่งไม้มายัน แอบอยู่ผู้เดียว อันนี้จะเอาไปยำ